ช้อนเดินเลย
ลาวเขาเอิ้นยังวะ นี่
ดิ้ง
กระดามมากินกระดาม ภาษาเขมรเขาเรียกกระดามครับปู กระดาม สวัสดีครับ วันนี้มาตำปลีกล้วยครับกับช่างกลืนนะครับ กินกับปูนะครับปูเดี๋ยวไปชมปูกันครับ นี่มาครับ ปูย่างปลาย่าง กินกับ ตำปลีกล้วยนะครับ สูตรช่างกลืนหมอ
อร่อย
ข้าวเที่ยงครับข้าวเที่ยง คือเก่า
บรรยากาศ
มีไข่ต้มด้วยนะครับนี่
ยังโชคเลย
ไข่ต้มด้วย
ซิมเบิง
ซิมมั้งซิมยัง
ชิมแล้ว
โอ้มืดแท้ คือบายมั่วมั้ง อะไร เค็มงอ
กอดจูกอด โอ้ย เต็มปรับอ้อยหกโป้ง
มาครับมา พี่น้อง มาเด้อ ปูนาครับ ปูนายังไง
ช้อนเดินเลย
ลายเอ็นกันครั้งเลยจะเอาเจิม
กับตำปลีกล้วย
ช้อนเดินเลย
ลาวเขาเอิ้นยังวะ นี่
ดิ้ง
ไง
ไข่ต้ม
ដាក់ប្រហុកលើមកថងលើ ដាក់សិបម៉ៃ
ไข่ต้มด้วย มันจะเป็นมะตูมไหมเนี่ย
มะตูมได้ยังไงวะไข่ต้ม
ตากล้องไม่ต้องหิวนะครับ
ห้ามหิว
ห้ามหิวนะครับตากล้อง หรือน้ำลายเอาพอครับ โอ้โห
อือหือ ตอนปลาร้า
ว้าว
อืมครับ
ครับนะ
โอเคนะ อืม
มับ มุยขมับปีกับมับ
กระดามกระดาม
เพิ่ง
กินกระดามมากินกระดาม ภาษาเขมรเขาเรียกกระดามครับปู กระดาม สุดยอดครับ
มือตันรูนจ้ะ
แยกแยก แยกครับ แยกช้อนครับ
เนี่ยขาดไอ
แซ่บอีหลี
อืม
อืม
อร่อย
<laughs>
อร่อยมาก เนี่ยปูยิ่งอร่อยอะปู
โป่งโป่ง โป่ง
ปูนาของแท้เลย
ปิดชม
จ้ำข้าวเหนียว
โทรศัพท์เอง
กินวัว เลี่ยนนะครับเนื้อวัว กินตำบ้าง
អុយក្បាល
กินตำ
ในนานิดในนา
เรียนเนี่ยต้องกินหัวครับเนี่ย
ตาถูก
หัวปลา
ไงไม่อยากได้เคลื่อนที่ลงเวงที่มันที่บาย
ว้าวนี่สวยมากเลย โอ้ ปูสวยมากเลย
ไข่มะตูม
รับชมอยู่จังหวัดไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ฮะลาแล้วครับ